ทำไมโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ถึงไม่ควรเป็นตราบาปของผู้หญิง จริงๆแล้วโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยไม่ควรเป็นตราบาปของเพศไหนเลยมากกว่าค่ะ มันไม่ควรเป็นตราบาปของใครเลย เพราะว่ามันก็คือโรคปกติที่มันสามารถเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะแบบตรงอวัยวะเพศของเราเนี่ยทั้งเพศหญิงหรือเพศชายเนี่ย เฮ้ยมันไม่ใช่แปลว่าแบบคุณต้องเป็นคนมั่ว หรือคุณต้องเป็นคนสกปรก บางทีโรคเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ แม้กระทั่งแบบคุณไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เลยก็ได้ ที่มันสามารถจะเกิดขึ้นได้กับอวัยวะเพศของเรา เราก็รู้สึกว่าเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยทำไมถึงต้องเป็นตราบาป มันมันก็เหมือนเราปวดหัว ปวดท้อง ปวดขา เราก็ต้องได้รับการรักษาที่ถูกต้อง แต่พอคนเอาไปตีความแบบปั๊วมันคือตราบาป คนก็ไม่กล้ารักษาแล้ว เพราะเขารู้สึกมันน่าอาย แต่แบบคำถามของเราก็คือ มันน่าอายไงคะอืม